เพราะบุญมาอ่านหนังสือไม่ออก จึงเสียเพื่อน เรื่องนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คือพี่บุญมาแกมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่สามีแกจากไป เพื่อนผัวเพื่อนของสามีเนี่ยได้เข้ามาช่วยก็เรียกเก็บค่านู่นค่านี่ คือฝรั่งเขาไม่ได้มีน้ำใจว่าเข้ามาช่วยฟรีๆคือที่พูดที่คุยกับสามีไว้ว่าเออจะช่วยเธออย่างนั้นอย่างนี้คือให้ความช่วยเหลือกัน พอเรื่องจริงแล้วพอหลังจากสามีจากไปแล้ว คือ ทุกการช่วยเหลือเป็นเงิน คิดค่าทำงานเป็นชั่วโมง ถ้าไปเวลานั้น45 นาที ไปเวลานั้น1ชั่วโมง ไปเวลานั้น2ชั่วโมง คิดเป็นชั่วโมงหมด ฉะนั้นแกก็ต้องจ่ายตามบิลที่เขาส่งมา คราวนี้ก็เลิกใช้อันนั้นละ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆก็บอกว่าไปใช้เขาทำไมคิดว่าเขาจะช่วยฟรีๆนี่เขาคิดเงินเต็มที่เลย คือคิดเยอะเลยประมาณนั้น พี่เขาก็ตัดใจจ่ายไปไม่งั้นเขาจะฟ้อง ก็เอาอย่างนี้ก็เลยพี่บุญมาก็เลยบอกว่าคือพี่บุญมาเนี่ยแกอ่านหนังสือไม่ออกอ่านภาษาไม่ได้ แกก็ได้ภาษางูปลาอย่างที่เราเคยบอกไว้เนาะคือเป็นคนรุ่นเก่าแล้วคราวนี้แกก็แกมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งที่สนิทกันมากคือมีเพื่อนเยอะแยะนั่นแหละแต่ว่าคนนี้จะสนิทมากสนิทตั้งแต่สมัยมาใหม่ๆจน ผัวแกจากไปก็เพื่อนสนิทคนนี้ก็เตือนนู่นเตือนนี่ระวังนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่รักกันสนิทสนมกัน แต่นี้ด้วยความสนิทสนมกันเนี่ยพี่เขาก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมถ้า อันนั้นนะเขาไม่ได้มาช่วยแล้วจะไปหวังว่ามีจดหมายอะไรมาจะไปให้เขาอ่านให้หรืออะไรให้เพราะว่าแกอ่านไม่ออกอะทุกคนแกก็เลยไปให้ผัวเพื่อนสนิทคนนี้อ่านดีกว่าแล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจก็เพื่อนเราก็ช่วยแปลให้เราฟังอีกที มันก็จะดีกว่าที่จะ ไปให้ฝรั่งแปลแล้วก็ฝรั่งพูดให้เราฟังแล้วเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอ่ะก็ตกลงกันก็บอกเพื่อนเพื่อนบอกโอเคมาได้เลยไม่เป็นไรแต่ละครั้งเนี่ย เอางี้ก่อนเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังประเทศเยอรมันเนี่ยนะมันเป็นประเทศที่เอกสารเยอะมากทุกคน โอ้ยจดหมายนั่นจดหมายนี่จดหมายอันนู้นอันนี้ หลังจากที่สามีจากไปเนี่ยสารพัดจดหมายที่จะมา สารพัดจดหมายที่จะมาอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้น คือแกจะต้องเอาจดหมายของแกทุกอันเนี่ย ทุกฉบับเนี่ยไปให้ผัวเพื่อนอ่าน ใหม่ๆแรกมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ผัวเพื่อนอ่านให้ฟังแล้วบางทีแกไม่เข้าใจเพื่อนก็อยู่ด้วยไงทุกคนเพื่อนก็อยู่ด้วยด้วยการที่ว่า ด้วยความที่แกไม่เข้าใจบางคำแกไม่เข้าใจ แกก็ถามเพื่อนว่ามันหมายถึงอะไรเพราะภาษาผัวเมียมันก็จะรู้มากกว่าที่เราเป็นคนนอกที่ไปฟังใช่ไหมทุกคนแต่นี้การที่เขาไปขอความช่วยเหลือเนี่ย ครั้งสองครั้งแรกมันก็ไม่ได้มีปัญหาไงแต่ว่าจดหมายประเทศเยอรมันเนี่ยเอกสารมันเยอะมากทุกคนเอกสารมันเยอะมากอันนู้นอันนี้เยอะแยะประมาณคือแกก็ต้องไปบ้านนี้บ่อยอะ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ย เขาก็จะสังสรรค์กันเฉพาะพี่ก็บอกว่าพี่บุญมาบอกว่าแกไปบ้านหลังเนี้ย ประจำในฤดูร้อนเพราะว่าเขาจะมีสวนมีอะไรก็จะไปนั่ง ทำอาหารไทยกินกันอะไรกินกันอะไรประมาณเนี้ยแต่คราวเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะหน้าร้อนไงทุกคนมีจดหมายอะไรมาก็ต้องโทรไปนัดเขาเธอว่างไหมสามีเธอว่างไหมสามีของเพื่อนเนี่ยทำงานว่างไหมถ้าว่างฉันจะเอาจดหมายไปให้อ่านช่วยแปลให้ทีเพราะว่าฉันก็ไม่รู้ ภาษาอ่านไม่ออกไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วไม่เข้าใจใหม่ๆเพื่อนก็ยินดีต้อนรับมาเลยมาเลยมาๆพอหลังๆคือมันบ่อยอะทุกคนบ่อยเข้าอาการที่เพื่อนออกหรือว่าเพื่อนรู้ ความในในจดหมายนั่นมันมีเกี่ยวกับประกันชีวิตของแกคือแกกำลังจะได้เงินหรือแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับผัวแก ที่ว่าแกจะต้องรับต่ออะไรประมาณนี้เนาะก็อ่านให้ฟังแปลให้ฟังใหม่ๆก็โอเคดีทุกอย่างแต่หลังๆเพื่อนแลแบบว่า เหมือนไม่พอใจที่เราอะ ไปหาผัวเขาบ่อยๆซึ่งทุกครั้งที่พี่บุญมาไปพี่บุญมาบอกว่าทุกครั้งที่พี่ไป พี่ก็ ไปในขณะที่เมียเขาอยู่ในที่เพื่อนอยู่ตลอดไอ้เรื่องว่าไปเจอกันคนเดียวหรืออะไรไม่ ไปด้วยกันตลอดและถ้าเกิดว่าจะต้องไปเดินเรื่องเอกสารที่อำเภอหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง พี่เขา ก็จะไปกับเขาจะเพื่อนเขาเนี่ยก็จะไปทั้งผัวทั้งเมียแล้วพี่เขาก็จะเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันให้ แล้วก็จะให้พี่บุญมาเขาบอกเราก็มีน้ำใจเราเข้าใจอยู่ว่าเขามาช่วยเรา แต่นี่การอยู่คนเดียวเนี่ยการที่เราไม่เป็นภาษามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมทุกคนพี่เขาก็จ่ายค่าน้ำมันให้แล้วก็บางครั้ง ไปร้านอาเซียนช็อปด้วยกันหลังจากที่ไปติดต่อธุระเสร็จเรียบร้อย ก็ไปซื้อของเนี่ยพี่เขาก็ช่วยออกมั่งอะไรมั่งคือเป็นมีน้ำใจเพราะว่าให้เงินเขาแล้วเขาไม่เอา ก็ซึ้งน้ำใจในน้ำใจเพื่อนว่าเพื่อนให้ความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้แต่ไอ้การที่ว่าเราไปเจอกันบ่อยๆเราก็ไม่รู้พี่บุญมาบอกว่าพี่ไม่ได้โทษเพื่อนนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจ คือเพื่อนก็ไม่พูดให้พี่ฟังแต่แบบว่ามึงๆตึงๆกับพี่ไป หลังๆก็เวลาถามคำก็ตอบคำคือทำเหมือนไม่อยากต้อนรับ แต่มันมีความจำเป็นที่ต้องให้ผัวเขาอ่านจดหมายเพราะว่าจดหมายบางครั้งเนี่ย มันเป็นจดหมายต่อเนื่องทุกคนเรื่องนั้นมา หลังจากนั้นก็ เราตอบเขาไปเขาจะต้องตอบมาฉะนั้นการที่เราจะต้องไปวันนี้ ต้นเรื่องอยู่กับคนนี้แล้วพอจดหมายมาอีกฉบับเราไปให้อีกคนนึงอ่าน แล้วเราก็ตอบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนแรกเขาตอบไปว่ายังไงฉะนั้น การเดินเรื่องหรือว่าการ ได้รับจดหมายอะไรมาที่จะต้องมีคำตอบหรืออะไรเงี้ยถ้าคนไหนช่วย คนนั้นเป็นคนตอบ จดหมายอีกฉบับ ต่อมาเราก็ต้องเอาไปให้เขาอ่านมันเป็นเรื่องปกติ แต่มันเป็นการที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรไม่ดีที่หรือว่าไม่ถูกใจเพื่อนเราพยายามระวังตัวอย่างมากพี่บุญมาแกบอก พี่พยายามระวังตัวอย่างมากพี่รู้อยู่ว่าการที่เราอะเข้าไปใกล้ชิดกับครอบครัวผู้อื่นเนี่ย เพราะว่าฝรั่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาไม่ได้แนบชิดสนิทสนมที่ว่าโอ๊ยขนาดญาติกันเองเนี่ยเขาไม่มีธุระเขายังไม่ไปหากันเลยแต่นี้เรามีความจำเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขาบ่อยๆก็จึงไปหาเขาแล้วไอ้ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกับเมียเขาด้วยสนิทกันด้วยก็เลยว่าพึ่งเขานี่แหละแต่เราก็ไม่เอาเปรียบไงพยายามเวลาไปแต่ละครั้งเราก็ซื้อของติดไม้ติดมือไปเพราะให้เงินเขาแล้วเขาไม่เอา เราก็เข้าใจในสิ่งที่เขามีน้ำใจต่อเราแต่พี่บุญมาก็บอกว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่ผิดอะไรเมียเขาเพื่อนรักของพี่เนี่ยเขาแบบไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับพี่คือมีแสดงอาการมึงๆตึงๆพี่ก็เลยไม่กล้าที่จะ ไปหาเขาบ่อยๆบางครั้งมีจดหมายมาอย่างเงี้ยบางทีมันก็อึดอัดอั้นตันใจบางทีมีใบนู่นใบนี่มาแกอ่านไม่ออกอะทุกคนปัญหาคืออ่านไม่ออก แล้วไม่มีใครช่วย พี่บุญมาก็เลยแบบว่า <tsk> ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาแนะนำเขาบอกว่าเอาอย่างงี้ไหมคือการที่เราอะจะไปหาครอบครัวใครครอบครัวหนึ่งเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันก็สำหรับฝรั่งมันก็ไม่ใช่เรื่องโอเคแล้วก็ ฝรั่งเนี่ยบางทีอะเขาก็ไม่อยากให้ฝรั่งมารู้เรื่องส่วนตัวของเรามากเพราะฝรั่งจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังนะคะไม่ว่าเราจะมีเงินเกษียณเท่าไรเราจะได้เงินเดือนเท่าไรหรือเราทำงานอะไรยังไงส่วนมากเขาจะไม่เล่าให้กันฟังเขาจะปิดเป็นความลับเรื่องส่วนตัวแล้วเขาก็จะไม่ถามกันว่าเธอเงินเดือนเท่าไรรายจ่ายเท่าไรเธอได้เท่าไรเขาจะไม่บอกอันเนี้ย พอเข้าไปสุงสิงมากๆเราจดหมายไปเขาอ่านมากๆเขาจะรู้ทุกอย่างในสิ่งที่เราได้และสิ่งที่เราจ่ายแล้วก็จะรู้ว่าเรามีเงินเท่าไรอะไรเท่าไรเพราะว่ามันมี ทั้งจดหมายธนาคารสารพัดที่จะมาจดหมายประกันเขาจะรู้เรื่องชีวิตส่วนตัวเราหมด เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลยแกก็แบบว่าแกไม่สบายใจนะที่เพื่อนเพื่อนรักแก ทำมือตึงกับแกแกก็บอกว่า พยายามถามเธอฉันทำอะไรผิดไหมฉันขอโทษด้วยนะถ้าฉันทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยเธอมีอะไรเธอบอกฉันนะถ้าฉันทำอะไรไม่ถูกอะไรพี่บุญมาแกก็นิสัยดีอะเนาะแกก็บอกว่าเออ เขาก็ไม่ยอมบอกพี่แต่เขาก็มึงตึงกับพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปปรึกษากับผู้หญิงไทยอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงไทยอีกคนก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้พี่บุญมาพี่บุญมาจะบอกให้ว่าผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ผัวตายจากอะทำไมเขาถึงได้มีผัวใหม่จริงๆเขาไม่ได้อยากมีหรอกแต่การที่เราไปขอความช่วยเหลือกับใครบ่อยเข้าบ่อยเข้าอะมันเกิด มันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหลายๆบางคนเนี่ยผัวเขาอาจจะคิดไม่ดีกับเราหรือว่าบางคนเมียเขาอาจจะหึงเราหรือว่าการที่เราเป็นคนไทยเราไป friendly กับเขาโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรแต่เมียเขาอาจจะคิดเพื่อนเราอาจจะไม่พอใจอะไรเราแต่ปัญหาคือว่าเพื่อนก็ไม่บอกเราไงเราก็เลยไม่รู้ ผู้หญิงไทยหลายๆคนเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ว่า มีแฟนใหม่ ซึ่งจับพลัดจับผลูบางคนก็จะได้แฟนดีช่วยเหลือดีดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่สนใจเรื่องเงินของเราว่าเราได้เงินเท่าไหร่เพราะว่าเขาในเมื่อเขาเข้ามาช่วยเนี่ยเขาจะรู้ รายได้รายรับรายจ่ายอะไรของเราหมดเงินธนาคารอะไรเงี้ยจะรู้หมด เพื่อนก็แนะนำมาแบบนั้นคือพี่เขาไม่อยากไปหาเพื่อนสนิทแล้วเพราะว่าเพื่อนสนิทก็แลไม่ค่อยพอใจแกแกก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรขอโทษก็แล้ว ขอคุยด้วยก็แล้วเขาก็ไม่บอก ส่วนผัวฝรั่งของเพื่อนก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าพี่บุญมาแกบอกเวลาแกไปแกก็คุยกับเขาเรื่องจดหมายเสร็จแกก็ มาคุยกับเพื่อนสนิทแกเพราะแกไม่ได้เคยไปสุงสิงเรื่องอื่นนอกจาก จดหมายในจดหมายอ่านว่ายังไงแปลว่ายังไงเท่านั้นเอง แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เพื่อนอีกคนแนะนำให้หาแฟนใหม่ตอนนี้พี่บุญมาแกก็ยังไม่อยากมีทุกคนแต่ก็มีความจำเป็นนะทุกคนอันนี้เราต้องเข้าใจกันนะ มาอยู่ต่างประเทศมันตัวคนเดียว การติดต่อราชการติดต่อนู้นติดต่อนี้ถ้าไม่มีคนที่เป็นภาษาไปด้วยก็ทำไม่ได้ไปหาหมอหาอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งพอ เราไม่เก่งภาษาไม่อะไรเงี้ยนะไม่พอรู้งูปลาก็ยังดีพอเข้าใจนิดๆหน่อยๆก็ยังดีแต่ว่า บางครั้งบางคำภาษาที่มันลึกๆเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องมันก็ต้องมีใครสักคนนึงที่เขาเข้าใจภาษาแล้วไปช่วยเราทั้งที่อำเภอทั้งไปหาหมอทั้ง ติดต่อหน่วยราชการใดๆหรือไปธนาคารไปอะไรเราจะไปทำธุรกรรมอะไรเงี้ยบางทีเราคุยไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้เรื่องเรานะคะว่าอะไรยังไงบางทีเขาบอกเขาต้องการใช้เอกสารอะไรเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเงี้ย แกพี่เขาก็ยอมรับว่าพี่ไม่รู้เรื่องจริงๆ พี่เขาจึงตัดสินใจหาแฟน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่บุญมาไปเจอผู้ชาย แบบไหนกัน ทำไม3คน4คนแกถึงได้เทหมด และอยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ในขณะที่เราล้มเนี่ยเราอยากหาใครสักคนที่เข้ามาช่วยเนี่ยฝรั่งที่เข้ามาอย่าคิดว่าเขาเป็นคนใจดีอย่าคิดว่าฝรั่ง ชอบช่วยเหลือคน take care คนบางครั้งฝรั่งก็เข้ามาในรูปแบบมิจฉาชีพ ในรูปแบบที่หลอกลวงแล้วก็อยากได้ของของเราและอยากจะรู้เงินในบัญชีเราอยากรู้ว่าเธอมีอะไรสมควรที่เขาจะเข้ามาช่วยไหม พูดง่ายๆคือฝรั่งก็หวังผลประโยชน์เช่นกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ